ระหว่างทีมสีแดง กับทีมสีเหลือง ซึ่งมี ครูประกอบ ทะเลทีมเครื่องดอยเป็นผู้ตัดสิน และมีนายผจญ ลวิสาลวน นายวิโรธสานุเป็นผู้กำกับเส้น การแข่งขันจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านรับชมและเชียร์ได้ณบัดนี้
ในเช่นนักกีฬาฟุตบอลสีแดงนะคะ วันศักดิ์สมแก้ว เอกชัยธัญลักษณา สุวิทย์สันวนาคิรี วิเชียรปูวันอัมพลฐานียวาสวิทยาจละ สมเด็จลุงหมาด ศิลพงษ์เวชสุคำ สุวินัยขันแก้ว นิชาติกันไตรมาส ปรัชญาสุขา นักกีฬาสีเหลืองค่ะ ยาโกมาเยอะ สุริยันแซ่ลิ้ว บุญเพชรประทีปโกสุม นฤพงศ์วิริยาตานนท์ อิทธิโรธอิทธิจารี แสงเพชรอินตา กิติพงษ์ทูลแทวรุษม่วงอนันต์ สมชายอาชีพสุกมล พรชัยสไลทองเทิด สุกานนท์ชาติโชคสถาพร จรัญชัยเยซอและ สำหรับ ตัวสำรองนะคะ เปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา
จากลำพูนวอริเออร์เชียงใหม่เอฟซี โฆษณาหน่อยก็ได้ จากลำพูนวอริเออร์เชียงใหม่เอฟซี ลำพูนวอริเออร์
ในครึ่งแรกนี้นะคะ สีแดงจะอยู่ทางทิศใต้นะคะ เพื่อเตะไปทางทิศเหนือ สีเหลืองนะคะ สีแดงจะได้เขี่ยลูกก่อนนะคะ